That's his name, Ryan Gilco.
จากความเดิมในตอนที่แล้ว นิกและแฮงค์นะครับได้ทำคดีเวเซนคลั่งที่ทำลายร่างกายผู้คนแบบไม่เลือกหน้า ซึ่งมันเนี่ยก็เกิดจากโรคระบาดคล้ายอีโบลาในหมู่เวเซนและโรซาลี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเวเซนที่ติดเชื้อโรคนี้เข้าไป โดยที่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้นิก แฮงค์และมอนโรพยายามหาวิธีรักษากันชุลมุนวุ่นวายจนพวกเขาเนี่ยครับสามารถทำยารักษาขึ้นมาได้สำเร็จ และทุกอย่างเนี่ยก็คลี่คลายลงได้ด้วยดีแต่นิกเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่ามีหนุ่มเวเซนนิรนามเนี่ยสะกดรอยตามเขาอยู่ทุกฝีก้าวและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเช่นไรกันต่อไป ก่อนสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมเนี่ยก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูตอนก่อนหน้า ผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนแล้วก็ใต้ description ให้นะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมเนี่ยก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Grimm ในซีซั่นที่ 2 ใน EP ที่ 5 และ 6 กันได้เลยครับ ใน EP นี้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มต้นที่กลางดึกคืนหนึ่งในตอนนี้เนี่ยช่างซ่อมบีเวอร์ก็ได้นัดพบกับนิกที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อจะเล่าเรื่องราวที่เขาเนี่ยได้คุยกับจูเลียนให้นิกได้ฟังด้วยความรู้สึกผิดที่เขาเนี่ยเผลอพูดคำว่า Grimm ออกไป แต่ทว่าจู่ๆนิกนะครับก็รู้สึกได้ถึงสายตาแปลกๆที่จับจ้องมองเขาอยู่ทำให้เขาเนี่ยระแวดระวังตัวมากขึ้นจนรีบขับรถกลับบ้านของตัวเองไป และขณะเดียวกันหนุ่มนักบัญชีของสถานที่แห่งหนึ่งก็ได้ทำงานจนดึกดื่นเพื่อให้งานเสร็จลุล่วงโดยเร็วจนเพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ยต้องเดินมาตามให้กลับบ้านเพื่อไปใช้วันหยุดให้คุ้มค่าซะ ไม่นานนักหนุ่มนักบัญชีนะครับก็ตัดสินใจเก็บข้าวของขึ้นรถกลับบ้านของเขาแต่ระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังเดินไปขึ้นรถอยู่นั้นเองจู่ๆเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นทำให้เขาเนี่ยค่อยๆเดินตามเสียงนั้นไปก่อนจะเจอเข้ากับต้นตอของเสียงและก็ใครบางคนที่มีดวงตาสีแดงก่ำจนเขาเนี่ยเริ่มหวาดกลัวก่อนจะเผยร่างแพะที่แท้จริงของตัวเองออกมาและจังหวะนั้นเองเขาเนี่ยก็ถูกมันตีหัวจนสลบเหมือดลงไปกับพื้นทันที และเมื่อหนุ่มนักบัญชีนะครับได้ฟื้นขึ้นจากการสลบเขาเนี่ยก็ได้พบว่าตัวเองถูกห้อยติดอยู่กับรถแบ็คโฮพร้อมกับถูกหย่อนลงไปในเครื่องบดไม้ที่เขาเนี่ยไม่อาจหลุดพ้นจากโชคชะตาและก็ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเขาอีกเลย ส่วนทางฝั่งของนิกเขาเนี่ยก็กลับมาถึงบ้านแล้วแต่ก็ไม่พบกับจูเลียตเลยเขาเนี่ยครับก็เลยโทรศัพท์หาเธอด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ได้รู้ว่าเธอเนี่ยกำลังสังสรรค์อยู่กับเพื่อนๆนั่นเองทำให้เขาเนี่ยปล่อยเธอเที่ยวกับเพื่อนต่อไปเพื่อความสบายใจของเธอครับ และในรุ่งเช้าวันต่อมานิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้รับเรื่องคดีเงิน 300,000 กว่าดอลลาร์ที่หายไปจากโบสถ์แห่งหนึ่งโดยที่สาธุคุณเควินเป็นคนแจ้งความด้วยตัวเองและเควินเนี่ยก็เล่าให้พวกเขาฟังว่า ธนาคารเนี่ยแจ้งผมเมื่อเช้านี้บอกว่ามีเงินเนี่ยถูกโอนไปที่โคลาโซต้นทางที่โอนไปเนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กของบูสเตอร์นักบัญชีของโบสถ์เราที่ดูแลบัญชีให้ผมฟรีๆและผมเนี่ยก็โทรไปที่ทำงานของโนแมนเขาเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำงาน และเมื่อเควินนะครับได้ออกจากสถานีตำรวจไปนิกและแฮงค์เนี่ยก็แยกย้ายกันตามสืบคดีเรื่องนี้กันต่อจนพวกเขาเนี่ยได้รู้ว่าถ้าเงินถูกโอนไปที่โคลาโซแล้วมันเนี่ยก็จะไม่ได้คืนเพราะต้องใช้เวลา 60-90 วันถึงจะสอบสวนเรื่องนี้ได้ที่นั่นนั่นเองอีกทั้งเจ้าหน้าที่คนสนิทของพวกเขานะครับก็ยังโทรศัพท์เข้ามาบอกพวกเขาถึงเรื่องที่เจอรถของบูสเตอร์ถูกจอดทิ้งไว้ที่สถานีอีกด้วย และพอได้รู้แบบนั้นแล้ว นั่นเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเดินทางไปที่โบสถ์กันต่อ เพื่อจะสอบถามสมาชิกในโบสถ์เกี่ยวกับเรื่องของบูสเตอร์ และก็ได้พบว่าบูสเตอร์เนี่ยไม่มีประวัติเสียเลยแม้แต่น้อยครับ เขาเนี่ยทำงานให้โบสถ์มานานหลายปี และก็เป็นคนติดบ้านมาก แต่แล้วจู่ๆพนักงานดูแลเครื่องบดเนี่ยก็ได้วิ่งเข้ามาหาพวกเขา เพื่อตามให้ไปดูสาเหตุของเครื่องบดที่เสียขึ้นกระทันหัน และเมื่อนิกกับแฮงค์นะครับได้ไปดูแล้ว ก็ได้พบกับชิ้นส่วนมนุษย์ที่แหลกละเอียด เหลือแค่ขาที่ยังคงรูปร่างเอาไว้ พร้อมกับเหล็กที่เชื่อมติดอยู่กับส่วนสะโพกของมนุษย์ ซึ่งมันเนี่ยก็ไปขัดกับเครื่องบดเอาไว้อยู่ เป็นอันชี้ชัดได้ว่านี่เป็นร่างของบูสเตอร์ครับ เพราะเขาเนี่ยเคยผ่าตัดสะโพกเมื่อ 4 ปีที่แล้วทำให้นิกเนี่ยสงสัยขึ้นมาว่าเควินเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือเปล่า ด้วยความที่เควินเนี่ยรู้ว่ามีเงินในโบสถ์อยู่เท่าไหร่ แล้วก็แจ้งเหตุเงินหายไม่ใช่การฆาตกรรม อาจมีความเป็นไปได้ที่เขาเนี่ยจะไม่รู้ว่าตำรวจจะเจอศพ และข้อสงสัยนี้นะครับก็ยิ่งเด่นชัดขึ้น เมื่อนิกเนี่ยเจอข้อมูลนักบัญชีของโบสถ์เกตฮาเวสในลิตเติ้ลล็อกเมื่อ 5 ปีก่อนที่หายตัวไปพร้อมกับเงินของโบสถ์ซึ่งเควินเองก็เคยเป็นนักบวชของโบสถ์นี้เช่นกัน หลังจากนั้นนิกและแฮงเนี่ยก็ได้ไปรายงานคดีเรื่องนี้ให้เลนาร์ดได้ฟัง เขาเนี่ยก็เลยบอกกับทั้งคู่ว่าให้แหย่เรื่องพบศพกับเควินเผื่อว่าเควินเนี่ยจะเคลื่อนไหวพลาดออกมาให้ได้เห็น ไม่นานนักนิกและแฮงนะครับก็ได้ไปพบกับเควินที่กำลังพูดโน้มน้าวสมาชิกในโบสถ์อยู่ จนนิกเนี่ยพูดเรื่องของบูสเตอร์ที่ถูกฆาตกรรมออกมาให้ทุกคนได้ฟัง และสมาชิกทุกคนภายในโบสถ์ก็เผยใบหน้าที่แท้จริงของแพะออกมา พร้อมกับเควินที่เผยร่างของบูสบาร์ออกมาด้วยเช่นกัน ซึ่งในตอนนั้นเองเควินนะครับก็อยู่ในโบสถ์ตอนที่บูสเตอร์เนี่ยเสียชีวิต แต่เขาเนี่ยมีเมแกนเป็นพยานที่อยู่ให้กับเขาทำให้นิกและแฮงเนี่ยต้องออกจากโบสถ์ไปเพื่อไปหาหลักฐานมัดตัวเควินมากกว่านี้เพราะจากการพูดคุยกันนิกและแฮงเนี่ยก็รู้สึกได้ถึงความไม่จริงใจของเควิน ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะพูดโน้มน้าวใจคนได้เก่งแค่ไหนก็ตาม และหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปหามอนโรเพื่อขอให้มอนโรเนี่ยปลอมตัวเข้าไปในโบสถ์เพื่อหาหลักฐานมัดตัวเควิน ในตอนแรกมอนโรเนี่ยก็ไม่อยากทำครับ แต่เขาเนี่ยก็อาสาจะทำให้ เพราะการที่บูสบาร์เนี่ยเป็นผู้นำของฝูงเลเซนกูเตอร์ มันเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน และมันเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับการที่มีอาหารเที่ยงเนี่ยรายล้อมอยู่รอบตัวบูสบาร์เลย และเมื่อมอนโรนี่ครับได้เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาเนี่ยก็ได้ถือกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งก่อนจะเดินเข้าไปในโบสถ์แล้วก็ทำทีว่าตัวเองเนี่ยไม่มีที่ไปแล้ว ซึ่งสมาชิกของโบสถ์รวมถึงเควินก็รู้ดีถึงเรื่องที่มอนโรเนี่ยเป็นบูสบาร์แต่เควินเนี่ยก็ยินยอมให้มอนโรพักอาศัยอยู่ในโบสถ์ได้ และนั่นก็ทำให้ในคืนนั้นเอง เขาเนี่ยครับก็ได้เห็นเควินกำลังจูบเมแกนอยู่หน้าประตูของเขาทำให้มอนโรเนี่ยรีบโทรศัพท์หานิกเพื่อบอกกับเขาขึ้นมาว่า เควินเนี่ยเป็นนักต้มตุ๋นที่โน้มน้าวคนเก่งมาก เขาเนี่ยเหมือนหมาป่าสวมหนังแกะเลย เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเมแกนด้วย ส่วนทางฝั่งของเลนาร์ดในตอนนี้เนี่ยสายของเขาก็ได้โทรเข้ามาบอก ถึงเรื่องที่ได้รูปพรรณสันฐานของนุกเคลาวี ที่ถูกส่งมาพอร์ตแลนด์เพื่อเอากุญแจแล้ว และเมื่อเลนาร์ดนะครับได้เปิดไฟล์ดู ก็พบว่าหนุ่มนุกเคลาวีคนนี้เนี่ยชื่อเดวิดซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่ตามสะกดรอยนิกอยู่นั่นเอง ขณะเดียวกันทางฝั่งของจูเลียตเธอเนี่ยก็กลับถึงบ้านก่อนนิกเธอนะครับก็เลยเดินเข้าไปในห้องนอนตามปกติโดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่าเดวิดเนี่ยแอบค้นข้าวของภายในบ้านของเธอก่อนจะเดินเฉียดหลังเธอออกจากบ้านไปพอดี และในวันต่อมานิกและแฮงค์เนี่ยก็สืบค้นเจอรูปถ่ายของโบสถ์เดิมที่เควินเนี่ยครับเคยอาศัยอยู่ซึ่งในรูปนั้นเนี่ยก็มีเมแกนอยู่ด้วยเหมือนกันที่ทั้งตอนที่เธอเนี่ยอยู่โบสถ์เดิมเธอเนี่ยก็ใช้ชื่อเดียวกันกับนักบัญชีคนเก่าที่หายตัวไปแต่เมื่อเธอเนี่ยย้ายมาอยู่โบสถ์ที่นี่เธอเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อใหม่ทันที ทำให้พวกเขาเนี่ยครับเรียกเมแกนมาสืบสวนเรื่องราวจนเมแกนเนี่ยบอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่เธอเนี่ยเคยแต่งงานกับนักบัญชีคนเก่าแต่พอสามีเก่าของเธอหายตัวไปพร้อมเงินแล้วก็ทิ้งเธอเอาไว้ทำให้เธอเนี่ยปันใจให้กับเควินแทนแต่เธอเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องที่เควินเนี่ยขโมยเงินหรือทำการฆาตกรรมอะไรเลยแม้แต่น้อย และหลังจากที่เมแกนนะครับได้กลับไปหาเควินแล้วเธอเนี่ยก็ได้บอกกับเขาถึงเรื่องที่เธอเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วก็ขอร้องให้เควินเนี่ยหนีไปจากพอร์ตแลนด์พร้อมกับเธอเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันพร้อมกับเงินที่ได้มาครับแต่เควินเนี่ยก็ยังยืนยันที่เขาเนี่ยจะอยู่พอร์ตแลนด์ต่อไปโดยที่ไม่ฟังเสียงเตือนของเธอเลย และแท้จริงแล้วเมแกนนะครับรู้สิ่งที่เควินทำทั้งหมดทั้งการฆ่านักบัญชีคนเก่าการฆ่าบูสเตอร์และแผนการที่เขาวางเอาไว้ต่อจากนี้ด้วยเช่นกันแต่เธอเนี่ยก็เลือกที่จะปกปิดมันเอาไว้เพราะเธอเนี่ยหลงรักเควินมากเกินกว่าจะหักหลังเขาได้ครับ ขณะเดียวกันทางด้านของนิกเขานะครับก็ได้ไปที่รถบ้านของตัวเองเพื่อจดสิ่งที่เขาได้เห็นมาลงในหนังสือกริมแต่แล้วจู่ๆเดวิดที่เป็นนุเคล่าวีก็กระโจนเข้ามาทำร้ายเขาโดยที่เขาเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้นิกนะครับต้องใช้แรงทั้งหมดต่อสู้กับเดวิดจนท้ายที่สุดนิกเนี่ยก็เอาชนะมันมาได้สำเร็จแล้วก็พบกับกระดาษที่วาดรูปกุญแจเอาไว้จากในกระเป๋าเสื้อของเดวิดทำให้เขานะครับได้รู้ทันทีว่าเดวิดเนี่ยทำร้ายเขาไปเพื่ออะไร ต่อจากนั้นในรุ่งเช้าวันต่อมาในวันนี้เนี่ยเมแกนก็ได้นั่งคุยกับเพื่อนสาวที่กำลังตั้งท้องแล้วก็นั่งร้องไห้อยู่เพื่อนสาวนะครับได้บอกกับเมแกนถึงเรื่องที่แฟนของเธอเนี่ยรู้ว่าลูกในท้องเธอเป็นลูกของเธอกับเควินทำให้เมแกนนะครับโกรธเคืองเควินมากจนเธอเนี่ยตัดสินใจป่าวประกาศให้สมาชิกในโบสถ์
Reverend Calvin,
ได้รู้เรื่องที่เควินเนี่ย
because he made us feel good.
เป็นคนฆ่านักบัญชี แล้วก็เอาเงินไปทั้งหมด
But we were fools.
ส่วนทางฝั่งของเลนาร์ดเขาเนี่ยก็ได้รับข่าวจากเจ้าหน้าที่คนสนิทถึงเรื่องที่ศพเมื่อเช้าในแม่น้ำนั้นเป็นศพของเดวิดครับแต่ทว่ามีสาเหตุการตายเนี่ยเป็นการถูกตีด้วยค้อนซึ่งเลนาร์ดเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะสืบคดีนี้ต่อไปให้มากความเพราะเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าใครเนี่ยเป็นคนฆ่าเดวิดนั่นเอง กลับมาที่ทางฝั่งของเมแกนและก็สมาชิกคนอื่นๆในโบสถ์พวกเขาทั้งหมดนะครับได้เข้าไปในห้องของเควินที่กำลังคุยกับมอนโรอยู่เพื่อถามความจริงในสิ่งที่เมแกนพูด ซึ่งเควินเนี่ยก็พยายามใส่ร้ายป้ายสีให้มอนโรเนี่ยเป็นคนรับผิดการฆาตกรรมนี้แทนแต่หนึ่งในสมาชิกของโบสถ์ก็ได้พบโน้ตบุ๊กของบูสเตอร์ในลิ้นชักของเควินเข้าทำให้เขาเนี่ยแถต่อไม่ออกและก็ถูกสมาชิกของโบสถ์เนี่ยรุมทำร้ายในทันที ก่อนที่สมาชิกของโบสถ์นะครับจะหันไปหามอนโดที่เป็นบูสบาดเหมือนกันด้วยความกลัวในความเป็นบูสบาดนี้ทำให้สมาชิกของโบสถ์เนี่ยไม่ฟังเสียงห้ามปรามของมอนโรเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งนิกกับแฮงได้มาถึงแล้วก็ช่วยมอนโรจากการโดนรุมทำร้ายเอาไว้ได้ทันท่วงที และเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับได้สงบลงแล้ว สมาชิกของโบสถ์เนี่ยก็ถูกดำเนินคดีต่อไป และพวกเขาเนี่ยก็สารภาพความผิดที่ได้ทำลายร่างกายของเควิน แต่เมแกนนั้นเนี่ยเธอหายตัวไประหว่างเหตุการณ์ชุลมุน ซึ่งนิกและแฮงค์เนี่ยก็รู้ว่าจะตามตัวเธอได้ที่ไหน ส่วนทางฝั่งของเมแกน เธอนะครับก็ได้ไปนอนอาบแดดที่โคลาโซกับเพื่อนสาวของเธอด้วยความสบายใจพร้อมกับเงินก้อนโตที่เธอเนี่ยได้มา และ EP ที่ 5 ก็ได้ตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 6 กันเลยนะครับ และใน EP นี้เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นที่เลนาร์ด ในตอนนี้เนี่ยเขาได้รับสายโทรศัพท์จากหญิงสาวผมบลอนด์คนหนึ่งที่ได้โทรเข้ามาหาเขาก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ที่รัก เธอเนี่ยจำฉันได้ไหม ฉันเนี่ยกำลังกลับจากโตเกียว และจะแวะพักสักหน่อย ฉันได้อยู่โรงแรมดีลักซ์ ขณะเดียวกันทางฝั่งของนิกเขาเนี่ยก็ได้กลับไปถึงบ้านของเขาก่อนจะพบว่าจูเลียตเนี่ยกำลังทำอาหารเมนูที่เขาชอบอยู่ทำให้เขาเนี่ยนึกว่าเธอได้ความทรงจำเกี่ยวกับเขาขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเปล่าเลยครับ เธอเนี่ยแค่เจอสมุดจดเมนูโปรดของนิกในหนังสือทำอาหารก็เท่านั้นเอง แต่ทว่าเธอเนี่ยครับก็อยากสร้างความทรงจำใหม่กับเขาในคืนนี้ ทั้งคู่เนี่ยก็เลยเตรียมโต๊ะอาหารเพื่อจะทานมื้อค่ำกัน2 ต่อ 2 ส่วนทางฝั่งของมอนโด เขาเนี่ยก็กำลังเตรียมมื้อค่ำอยู่เช่นกัน และเขาเนี่ยก็นัดเดทกับโรซาลี่2 ต่อ 2 ภายในบ้านของมอนโดครับ และทางฝั่งของแองเจลีนาเธอเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวในผับแห่งหนึ่งก่อนจะตกผู้ชายมาได้คนหนึ่งแต่เธอเนี่ยก็ไม่ต้องการจะสานสัมพันธ์หรือว่าไปจบที่เตียงอย่างที่ชายหนุ่มตรงหน้าของเธอคิดเลยทำให้เธอนะครับเลือกจะหยุดการกระทำทั้งหมดเอาไว้ ก่อนที่เธอนะครับจะเดินออกจากผับเพื่อกลับบ้านของตัวเอง ในขณะที่ชายหนุ่มเนี่ยก็รับสายโทรศัพท์เรื่องงานของเขา แต่ทว่าจู่ๆชายหนุ่มเนี่ยก็วางสายโทรศัพท์แล้วก็เดินตามมารั้งเธอไม่ให้เธอเนี่ยไปพร้อมกับล่วงเกินเธอโดยที่เธอเนี่ยไม่ยินยอมทำให้แองเจลีนานะครับทนไม่ไหวแล้วก็เผยร่างที่แท้จริงออกมา ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชายหนุ่มเนี่ยก็เผยร่างที่แท้จริงของตัวเองออกมาด้วยเช่นกัน แต่เธอเนี่ยก็มี skill การเอาตัวรอดที่แสนจะช่ำชองกว่าชายหนุ่มมากครับ จนเธอเนี่ยเผลอฆ่าชายหนุ่มทิ้งไปโดยที่เธอเนี่ยไม่ทันตั้งใจ และเมื่อเธอเนี่ยครับได้สติกลับมา เธอเนี่ยก็ตัดสินใจขโมยเงินในกระเป๋าสตางค์ของชายหนุ่มพร้อมกับปากระเป๋าสตางค์แล้วก็โทรศัพท์เข้าไปในพงหญ้า และทันใดนั้นเอง ชายหนุ่มอีกคนเนี่ยก็เข้ามาข้างหลังเธอ พร้อมกับเอาปืนจ่อหัว ให้เธอเนี่ยเดินตามเข้าไปที่รถคันหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของเลนาร์ดเขาเนี่ยก็ได้ไปทานมื้อค่ำกับสาวสวยผมบลอนด์ที่โทรศัพท์มาหาเขาก่อนหน้านี้ และจากการพูดคุยกันของทั้งสองคน พวกเขาเนี่ยครับก็ได้รู้แก้วของกันและกัน ถึงเรื่องที่มีความลับต่อกัน และเลนาร์ดเนี่ยก็รู้ว่าเธอเนี่ยมาที่นี่เพื่อตามหากุญแจ แต่เขาเนี่ยก็แค่ยังไม่แน่ใจว่าใครเนี่ยส่งเธอมา จนกระทั่งเธอเนี่ยครับได้ถามเลนาร์ดขึ้นมาว่า คุณเนี่ยจะไม่กลับบ้านหรอ เลนาร์ดเนี่ยก็เลยตอบเธอกลับไปว่า อ๋อ กลับสิภายใต้เงื่อนไขของผมนะ เธอเนี่ยครับก็เลยถามเลนาร์ดขึ้นมาอีกว่า แล้วถ้าเอริกพี่ชายของคุณได้ข่าวว่าคุณเนี่ยฆ่าญาติหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับฉันนะ กลับมาที่ทางฝั่งของแองเจลิน่าในตอนนี้เนี่ยเธอก็ขึ้นไปในรถของชายที่เอาปืนเนี่ยจ่อหัวเธอแล้วครับและเธอเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับชายหนุ่มอีกคนที่ดูเป็นหัวหน้าของชายที่จ่อปืนมาทางเธอและหัวหน้าชายหนุ่มคนนั้นก็เผยร่างของเคอร์นิสเลเกอร์หรือร่างงูที่แท้จริงออกมาแล้วก็บอกกับเธอถึงเรื่องที่เธอเนี่ยต้องทำงานแทนคนที่เธอฆ่าไปโดยการที่เธอเนี่ยจะต้องฆ่าใครบางคนใน list ของเขาแล้วก็เอาศพมาให้เขาภายใน 24 ชั่วโมงและเขาเนี่ยครับจะมอบเงินสดให้เธอ 25,000 ดอลลาร์พร้อมกับปล่อยตัวเธอไปทำให้แองเจลีน่าเนี่ยไม่มีทางเลือกต้องรับ list รายชื่อมาพร้อมกับโทรศัพท์จากพวกมันก่อนที่เธอเนี่ยจะรีบเดินทางไปหามอนโรในทันที และเมื่อไปถึงเธอนะครับก็ได้เข้าไปขัดจังหวะการเดทกันของมอนโรกับโรซาลี่แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเรื่องนั้นเลยแล้วก็ยังไล่ให้โรซาลี่เนี่ยออกจากบ้านของมอนโรไปอีกทำให้มอนโรนะครับต้องเดินไปคุยกับแองเจลีน่าเพื่อขอให้เธอเนี่ยออกไปดีๆแต่นั่นเนี่ยก็ไม่ทันแล้วโรซาลี่นะครับได้ออกจากบ้านของเขาไปโดยที่ไม่ทันได้ล่ำลากันซึ่งเธอเนี่ยก็โทรศัพท์มาหามอนโรอีกครั้งเพื่อขอโทษที่เธอเนี่ยออกจากบ้านไปโดยที่เธอเนี่ยไม่ได้บอกกล่าวเพราะว่าญาติของเธอเนี่ยอาการโคม่านั่นเอง ไม่นานนักแองเจลิน่าเนี่ยก็บอกมอนโดถึงเรื่องที่มีคนเนี่ยจ้างเธอฆ่าเขาด้วยเงิน 25,000 ดอลลาร์ภายใน 24 ชั่วโมงซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพวกมันเนี่ยเป็นใครและจะฆ่ามอนโดไปทำไมแต่เธอเนี่ยไม่อยากให้มอนโดตายเธอเนี่ยเลยหวังจะช่วยมอนโดเก็บข้าวของหนีไปจากที่นี่ และพอได้ยินแบบนั้นนั่นเนี่ยก็ทำให้มอนโดตกใจกับเรื่องที่เธอเนี่ยบอกเขากระทันหันแบบนี้ที่ทั้งเขาเนี่ยก็ยังนึกไม่ออกว่าเคยไปทำใครโกรธเคืองถึงขนาดต้องฆ่าแกล้งกันอีกเขาเนี่ยครับก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์หานิกเพื่อจะขอความช่วยเหลือโดยที่เขาเนี่ยขอร้องให้แองเจลิน่าเนี่ยอยู่เฉยๆเมื่อนิกเนี่ยมาถึงครับ ส่วนทางฝั่งของนิกเมื่อเขาเนี่ยครับได้รับสายจากมอนโรแล้วเขาเนี่ยก็จำต้องรีบเดินทางไปหามอนโรทั้งๆที่เขาเนี่ยยังทานมื้อค่ำกับจูเลียตไม่เสร็จซึ่งจูเลียตเนี่ยก็เข้าใจนิกดีเพราะเธอเนี่ยครับคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนั่นเอง และเมื่อนิกเนี่ยครับได้ไปถึงบ้านของมอนโรแล้วเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับแองเจลิน่าทำให้เขาได้รีบชักปืนออกมาเพื่อจะจับกุมเธอเข้าคุกเพราะคดีครั้งก่อนที่เธอก่อเอาไว้แต่มอนโดเนี่ยก็ขอร้องให้ทางนิกและแองเจลิน่าสันติต่อกันก่อนครับเพื่อชีวิตของเขา ซึ่งมันเนี่ยก็ได้ผลเป็นอย่างดีนิกกับแองเจลิน่าเนี่ยยอมสันติต่อกันและมอนโดกับแองเจลิน่าเนี่ยก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้นิกฟังแต่พอโทรศัพท์ที่แองเจลิน่าได้มาจากพวกมันเป็นแบบใช้แล้วทิ้งครับทำให้นิกเนี่ยไม่สามารถตามหาต้นทางได้ หลังจากนั้นนิกนะครับก็ได้พามอนโดไปที่บ้านของแฮงค์เพื่อความปลอดภัยของมอนโดส่วนเขาเนี่ยก็ได้ไปที่ผับกับแองเจลิน่าต่อ และทางฝั่งของแฮงก์กับมอนโดพวกเขาเนี่ยก็ได้นั่งดื่มเหล้าด้วยกันและแฮงก์เนี่ยก็ขอให้มอนโดเปลี่ยนร่างให้เขาดูเพราะเขาเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจการโวเกอร์สักเท่าไหร่ ทำให้มอนโดนะครับได้บอกกับแฮงก์ขึ้นมาว่าการโวเกอร์เนี่ยจะเจ็บนิดนึงแต่เดี๋ยวก็ชินถ้าฉันเนี่ยทำตอนนี้นายจะทั้งเห็นและก็ไม่เห็นขึ้นอยู่กับฉันถ้านิกเนี่ยเห็นได้ทั้งที่ฉันเนี่ยไม่อยากให้เห็นเขาเนี่ยก็เลยแตกต่าง และพอสิ้นเสียงแฮงค์นะครับก็ขอร้องให้มอนโดเนี่ยทำให้เขาดูหน่อยแต่เมื่อมอนโดเนี่ยทำทั้งสองแบบให้แฮงค์ได้ดูแล้วเขาเนี่ยก็ถึงกับผงะหงายหลังไปเมื่อได้เห็นร่างที่แท้จริงของมอนโดซึ่งแฮงค์นะครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอให้มอนโดเนี่ยทำให้เขาดูอีกครั้ง ส่วนทางฝั่งของนิกและแองเจลิน่าทั้งคู่เนี่ยก็ไปถึงผับเรียบร้อยแล้วแต่ก็มีตำรวจเนี่ยเข้ามาทำคดีนี้อยู่พอดีทำให้นิกเนี่ยขอให้เธออยู่แต่ในรถซึ่งแน่นอนนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ทำตามที่นิกบอกแล้วก็เดินออกมาจากรถพร้อมกับเล่าเหตุการณ์เป็นฉากๆให้นิกและตำรวจได้ฟังโดยที่เธอเนี่ยพยายามตัวไม่ให้มีพิรุธมากนักจนกระทั่งตำรวจนะครับได้เจอเข้ากับกระเป๋าสตางค์ของผู้ตายที่หล่นอยู่ในพงหญ้าส่วนแองเจลิน่าเนี่ยก็แอบเก็บโทรศัพท์ของผู้ตายมาให้นิกได้ดู และหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็เล่าเรื่องให้นิกฟังถึงเรื่องที่ผู้ตายเนี่ยรับสายเรื่องงานเป็นสายสุดท้ายทำให้นิกนะครับรีบโทรศัพท์บอกเจ้าหน้าที่ว่าให้ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์สายสุดท้ายในเครื่องของผู้ตายในทันที และเมื่อนิกนะครับได้ตำแหน่งหมายเลขสุดท้ายมันแล้วเขาเนี่ยก็ได้พาแองเจลิน่าไปที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่ซึ่งชายหนุ่มที่เคยเอาปืนจ่อหัวเธออยู่เพียงลำพังทำให้เธอนะครับตัดสินใจเดินเข้าไปหาชายหนุ่มคนนั้นพร้อมกับเปิดโทรศัพท์ให้นิกได้ยินคำพูดของชายหนุ่มไปด้วย ก่อนที่เธอนะครับจะข่มขู่ให้ชายหนุ่มเนี่ยยอมบอกเธอว่าถูกใครจ้างมาและชายหนุ่มก็บอกเธอขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยจะบอกเท่าที่รู้แต่ห้ามไปบอกใครนะเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับ Grimm เราเนี่ยหมายหัวเขาอยู่มีคนจ้างหัวหน้าฉันเขาเนี่ยต้องการฆ่าหมอนี่เพื่อเป็นตัวอย่างเขาเนี่ยไม่ควรทำงานช่วย Grimm หลังจากนั้นนิกนะครับก็ได้ไปที่บ้านของแฮงค์เพื่อบอกเรื่องของแองเจลิน่าให้แฮงค์นะครับได้ฟังก่อนที่จะให้เธอเข้ามาซึ่งแฮงค์เองนะครับก็มีปฏิกิริยาเดียวกันกับนิกแต่พอเรื่องของมอนโรเนี่ยสำคัญกว่ามากเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจช่วยเหลือแล้วก็ยืนฟังแองเจลิน่าแต่โดยดี และเมื่อแองเจลิน่านะครับได้เดินเข้ามาในบ้านของแฮงค์นิกเนี่ยก็เล่าให้แฮงค์กับมอนโรฟังถึงเรื่องที่มอนโรเนี่ยถูกหมายหัวเป็นเพราะเขาเองและคนที่จ้างเนี่ยอาจจะเป็นพวกราชวงศ์ที่มีอยู่ในพอร์ชแลนด์เนี่ยคนหนึ่ง แต่ทว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือถ้าแองเจลิน่าเนี่ยไม่ส่งศพมอนโรภายในคืนนี้พวกมันเนี่ยจะตามล่าทั้งเธอทั้งมอนโรทำให้มอนโรเนี่ยครับได้พูดออกมาว่า จะส่งศพฉันด้วยที่ฉันเนี่ยเหมือนตายแต่ยังไม่ตายด้วยการนิทราพิฆาต และพอได้คุยหลังจากนั้นแล้วพวกเขาทั้ง4คนเนี่ยก็ได้ไปที่ร้านสมุนไพรของโรซาลี่พร้อมกับโทรศัพท์หาเธอเพื่อให้เธอนะครับบอกสูตรยานิทราฆาตกับพวกเขามา ทำให้โรซาลี่นะครับนึกถึงเรื่องที่น่ากลัวในสมัยเด็กที่พ่อเธอเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเคยทำยาตัวนี้และคนที่กินเนี่ยก็จากไปตลอดกาลและเธอเนี่ยก็ไม่อยากให้มอนโรกินเพราะเธอเนี่ยครับกลัวจะเสียมอนโรไปเหมือนเหตุการณ์ของพ่อเธอ ขณะเดียวกันทางฝั่งของเลนาร์ดเองเขาเนี่ยก็ได้ค้นหาข้อมูลแล้วก็พบว่าสาวสวยของเขาเนี่ยไปเจอพวกลิ้นมังกรมาแต่แล้วจู่ๆเธอเนี่ยก็โทรศัพท์เข้ามาหาเขาพอดีทำให้ทั้งคู่เนี่ยครับนัดเจอกันที่ห้องของสาวสวยโดยที่สาวสวยเนี่ยไม่รู้เลยว่าเลนาร์ดนะครับส่งคนไปสะกดรอยตามเธออยู่ กลับมาที่ทางฝั่งของมอนโดเขานะครับก็ได้บอกโรซาลี่ถึงเรื่องที่คนจ้างฆ่าเนี่ยเป็นเคอร์นิสเลอเกอร์ซึ่งทำไม่เนียนพอพวกเขาเนี่ยจะตบตาพวกมันไม่ได้เลยทำให้โรซาลี่นะครับตัดสินใจบอกสูตรยานิทราฆาตกับพวกเขาทั้ง4คนไป ซึ่งยาตัวนี้มันนะครับจะทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นอัมพาตเสมือนว่าตายชั่วคราวแต่ถ้ามอนโรเนี่ยไม่ฟื้นขึ้นมามันเนี่ยก็จะตายไปจริงๆ ขณะนั้นเองพวกเคอร์นิสเลอเกอร์เนี่ยก็ได้โทรศัพท์เข้ามาหาแองเจลิน่าเพื่อบอกถึงสถานที่นัดส่งศพมอนโร
Lake Forest, south entrance, 3 miles in.
ขณะเดียวกันทางฝั่งของเลนาร์ดเขาเนี่ยก็ได้รับข่าวจากสายของเขาถึงเรื่องที่สาวสวยเนี่ยกำลังจะออกจากโรงแรมเพื่อไปขึ้นเครื่องบินซึ่งมันเนี่ยก็ขัดกับการนัดพบกันของเขาและเธอเป็นอย่างมาก กลับมาที่ทางฝั่งของมอนโดในตอนนี้เนี่ยเขาก็ปรุงยานิทราฆาตขึ้นมาได้สำเร็จแล้วเหลือแค่เขาเนี่ยต้องกินมันเข้าไปแล้วก็นอนลงไปเท่านั้น และในจังหวะที่มอนโดเนี่ยกินยาแล้วก็นอนหลับไปนั้นโรซาลี่เนี่ยก็บอกแองเจลิน่าขึ้นมาว่า
Or his hands start
ถ้าเขาเนี่ยไม่ฟื้นภายใน2 ชั่วโมงเธอเนี่ยต้องผายปอดกู้ชีพเขาถ้าหน้าเขาซีดมือเริ่มหงิกงอแปลว่าเขาเนี่ยกำลังจะตาย พอได้ยินแบบนั้นแองเจลิน่าเนี่ยก็เลยตอบโรซาลี่กลับไปด้วยแววตาที่ทั้งกลัวทั้งเสียใจว่า เข้าใจแล้ว หลังจากนั้นแองเจลิน่าเนี่ยก็ได้พามอนโดที่นอนเหมือนศพไปยังสถานที่นัดพบกับพวกเคอร์นิสเลอเกอร์โดยที่มีนิกและแฮงนะครับคอยสังเกตการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แต่ทว่าพวกมันเนี่ยก็มาช้ากว่าเวลานัดมากทำให้แองเจลิน่าเนี่ยร้อนรนใจจนกระทั่งพวกมันเนี่ยมาถึงและเคอร์นิสเลอเกอร์ที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็ได้ตรวจสอบศพของมอนโดจนเขาเนี่ยครับแน่ใจว่ามอนโดเนี่ยตายไปแล้ว แต่เรื่องเนี่ยก็ยังไม่จบซะงั้นหัวหน้าของเคอร์นิสเลอเกอร์บอกให้แองเจลิน่านะครับยืนรอเงินไปก่อนเพื่อรอให้คนที่จ้างเขาเนี่ยมาถึง และจังหวะนั้นเองแองเจลิน่าเนี่ยครับก็ได้แต่พะวงหน้าพะวงหลังแล้วก็คอยมองมอนโดอยู่ไม่ละสายตาจนคนจ้างของหัวหน้าเคอร์นิสเลอเกอร์เนี่ยก็ได้มาถึงและเธอเนี่ยก็คือสาวสวยที่นัดพบกับเลนาร์ดนั่นเอง และเมื่อเธอเนี่ยครับได้ตรวจสอบมอนโดสำเร็จเรียบร้อยแล้วเธอเนี่ยก็ได้บอกให้หัวหน้าของเคอร์นิสเลอเกอร์เนี่ยส่งมอบเงินให้กับแองเจลิน่า แต่ทว่าจังหวะนั้นเองแองเจลิน่าเนี่ยก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเพราะใบหน้าของมอนโดเนี่ยเริ่มซีดเผือดลงไปพร้อมกับมือที่เริ่มหงิกงอจนกำมือแน่นไปแล้วทำให้เธอเนี่ยครับตัดสินใจผายปอดมอนโดก่อนจะกู้ชีพเขาจนเขาเนี่ยครับฟื้นขึ้นมาต่อหน้าต่อตาของพวกเคอร์นิชลองเกอร์กับสาวสวยในทันที และหลังจากนั้นลูกน้องของเคอร์นิชลองเกอร์ก็ได้หยิบปืนขึ้นมาเพื่อหวังจะปิดชีวิตของแองเจลิน่ากับมอนโดทิ้งไปแต่ทว่าแองเจลิน่าเนี่ยก็เอาตัวบังมอนโดเอาไว้จนถูกมันยิงปืนเข้าไปใส่ที่ท้องของเธอจนเธอเนี่ยครับล้มลงไปนอนกับพื้น ทำให้มอนโดเนี่ยครับทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วก่อนจะเผยร่างที่แท้จริงออกมาแล้วก็เข้าฉีกกระชากลากลูกน้องของเคอร์นิชลองเกอร์ทิ้ง และระหว่างนั้นเองสาวสวยนะครับก็ได้ขับรถหนีไปพร้อมกับหัวหน้าของเคอร์นิชลองเกอร์ที่วิ่งหนีเข้าไปในป่าทำให้แฮงกับนิกนะครับรีบวิ่งตามหัวหน้าของเคอร์นิชลองเกอร์เข้าไปแล้วก็จำใจต้องฆ่ามันทิ้งโดยที่ยังไม่รู้ว่าสาวสวยที่จ้างเนี่ยมันเป็นใครกันแน่ครับก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะกลับไปหามอนโดกับแองเจลิน่าแล้วก็พบว่าเธอเนี่ยไม่อาจทนพิษบาดแผลไหวแล้วก็จากไปอย่างสงบ และคำพูดสุดท้ายนะครับที่เธอเนี่ยบอกกับมอนโดเอาไว้ก็คือ ขอบคุณ ไม่นานนักมอนโดเนี่ยก็บอกกับนิกและแฮงขึ้นมาว่า ไม่ต้องโทรหาใครนะให้ฉันเนี่ยทำตามพิธีของเราเถอะ ส่วนทางฝั่งของสาวสวยเธอเนี่ยก็ได้ขับรถไปถึงลานจอดเครื่องบินเพื่อจะหนีไปแต่คนที่ลงมาจากเครื่องบินนั้นดันเป็นเลนาร์ดซะงั้นครับเธอเนี่ยก็เลยถามเลนาร์ดขึ้นมาว่า ฉันน่าจะรู้นะเนี่ยนายเนี่ยจะฆ่าฉันใช่ไหม เลนาร์ดเนี่ยก็เลยตอบเธอกลับไปว่า มันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลเอาละบอกทุกอย่างมา ขณะเดียวกันนิกเนี่ยก็ได้กลับไปที่บ้านของเขาพร้อมกับโทรศัพท์หาโรซาลี่เพื่อบอกเธอว่ามอนโรเนี่ยปลอดภัยดีก่อนที่เขานะครับจะพบกับกระดาษที่จูเลียนเนี่ยเขียนทิ้งเอาไว้ถึงเขาว่า ขอบคุณสำหรับความทรงจำใหม่นะ และทางฝั่งของมอนโดเขาเนี่ยครับก็ได้ขุดหลุมฝังศพของแองเจลิน่าในป่าใหญ่ยันรุ่งสางพร้อมกับเอาหินวางกองไว้แทนโลงศพของเธอก่อนที่เขาจะถอดนาฬิกาข้อมือของตัวเองออกแล้วก็ทุบหน้าปัดให้แตกแทนป้ายหลุมศพของแองเจลิน่าแล้วก็เผยร่างที่แท้จริงของตัวเองออกมาก็จะส่งเสียงหอนของหมาป่าให้ดังก้องไปทั่วผืนป่าทั้งน้ำตาและ EP ที่ 6 ก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Grimm ในซีซั่นที่ 2 ใน EP ที่ 5 และ 6 ครับโดยใน EP นี้ความคิดเห็นของผมหลังจากที่ได้ดูนะครับใน EP ที่ 5 นี่นะครับก็ทำให้ได้เห็นว่าถึงจะเป็นแพะเนี่ยก็ร้ายได้ไม่ต่างจากสัตว์ร้ายเลยเธอนะครับผิดหวังกับเควินจนหักหลังแล้วก็ป่าวประกาศเรื่องทุกอย่างก่อนจะหนีไปใช้เงินที่ขโมยมาทั้งหมดซะงั้นและนิกนะครับก็ถูกคนที่ตระกูลส่งมาทำร้ายอีกแต่เขาเนี่ยก็เก่งขึ้นมากกว่าซีซั่นแรกเยอะเลยครับและเขาก็สามารถฆ่ามันทิ้งได้แถมยังโยนศพลงน้ำอีกโหดไม่เบาเลยครับส่วนใน EP ที่ 6 นี่ก็ค่อนข้างดุเดือดเลยครับเอาใจจริงเนี่ยก็ไม่อยากให้แองเจลิน่าตายเลยเธอเนี่ยร้ายจริงแต่เธอเนี่ยก็รักคนที่เธอแคร์นะครับและในซีรีส์เนี่ยเราจะเห็นสายตาที่แองเจลิน่าเนี่ยมองมอนโดมันนะครับเป็นความรู้สึกที่อัดแน่นมากมันเนี่ยสื่อได้ชัดว่าเธอเนี่ยยังรักมอนโดอยู่แล้วก็เสียใจที่มอนโดเนี่ยไปรักสาวใหม่แล้วแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ไปขัดขวางความรักของมอนโดอะไรเลยจนท้ายที่สุดเธอเนี่ยก็ยอมสละชีวิตแทนคนที่เธอรักอยู่ดีมันเนี่ยกินใจมากๆจริงๆครับส่วนเรื่องของสาวสวยนะครับที่เธอเนี่ยไปหาพวกแก๊งลิ้นมังกรมานี่เนี่ยก็น่าจะมีอำนาจไม่น้อยเลยแต่ก็ยังดีที่เลนาร์ดนะครับรู้เรื่องแล้วและก็หวังว่าเขาเนี่ยจะช่วยอะไรนิกได้บ้างและเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไปเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมกันต่อได้ใน EP ถัดๆไปเลยครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี IG ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากส่งหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มแล้วก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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  เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ